ลูกค้าท่านใดครับที่เวลาจะไปเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราจะวางแผนก็คือที่พักในจังหวัดที่เราจะไปถูกต้องไหมครับโรงแรมเช็คอินบ่ายสอง สิบเอ็ดโมงเช้าก็ต้องเช็คเอาท์ออกแล้วอยากจะนอนต่ออยากจะพักผ่อนต่อก็ไม่ได้ก็ต้องเช็คเอาท์ออกไปผมมีวิธีแก้ครับเอาบ้านติดรถไปด้วยผมอยากจะแนะนำเต็นท์บ้านของแบรนด์ TJM ครับก็คือเป็นเต็นท์ที่ติดกับรถยนต์ของเราไปเลยครับเอาไปกับเราได้ทุกที่ครับท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกก็แล้วแต่ที่เราชอบครับเลือกสถานที่ให้เหมาะสมครับเราสามารถจะเช็คอินเวลาไหนก็ได้เช็คเอาท์เวลาไหนก็ได้ครับใช้สักสิบครั้งก็คุ้มแล้วครับกับงบประมาณ สามหมื่น กลางๆครับ rooftop tent ชุดนี้ครับอยากจะเสพบรรยากาศแบบไหนไปที่ไหนนอนที่ไหนง่ายและสะดวกสบายเต็นท์ครับมีน้ำหนักโดยประมาณหกสิบแปดกิโลกรัมสำหรับพื้นที่นอนภายในเต็นท์เนี่ยพ่อแม่ลูกนอนได้สบายๆครับฟูกครับขนาดหนาโดยประมาณสามนิ้วครับเตียงเป็นแบบ king size มีช่องระบายลมทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างและยังมีสลูปด้านบนให้นอนชมวิวชมดาวอีกครับวัสดุที่ใช้ครับเป็นผ้าแขนวาดครับกันความหนาวได้ดีครับกันฝนได้ดีครับแต่ถ้าร้อนทำอย่างไรเรามีหน้าต่างครับแล้วก็จะมีม่านเนี่ยที่สำหรับกันแมลงถ้าร้อนเราก็เปิดม่านครับในส่วนของบันไดครับสไลด์เก็บได้อย่างง่ายดายครับท่านใดครับที่อยากจะเปิดประสบการณ์การแคมปิ้งอยากรู้ว่าชีวิตในการนอนพักผ่อนหลับสบายท่ามกลางธรรมชาติเป็นอย่างไรกับแบรนด์ TJM Rooftop Tent ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ